นะคะก็จะมารีวิวสกุชชี่โฮมเมดกัน ไปดูอันแรกกัน อันแรกจะเป็นปังปอนคุมะค่ะ อันที่สองแยมโรค่ะ อันที่สามปังซอสราดค่ะ อันที่สี่มินิมาการองค่ะ อันที่ห้าก็มินิมาการองสีฟ้าค่ะ อันนี้ก็เป็นไอติมนะ แต่ไม่ได้เสียบไม้ค่ะ รสส้มนะ อันนี้คือปังแผ่นค่ะ สีม่วง เป็นมินิรอยัลค่ะ เราชอบอันนี้มากเลย มันก็มีความ slow อยู่นิดนึงนะ นี่นะ ต่อไปจะไม่ใช่สกุชชี่โฮมเมดแต่จะเป็นสกุชชี่ไม่ของเป็นของไม่แท้นะคะ อันแรกค่ะ โดนัทค่ะ อันที่สองสกุชชี่ยางเป็นซูชิค่ะ อันที่สามก็สกุชชี่ยางซูชิค่ะ อันที่สี่เป็นอะไรไม่รู้นะ ก็ slow อยู่นิดนึงนะ อันนี้เป็นปังแผ่นนะ ก็แพ็กเกจก็จะยับนิดหน่อยดู นี่ อันสุดท้ายเป็นหมั่นโถค่ะ สโลนะ แล้วก็มีของแท้อยู่นะ มีอยู่ 20 ชิ้น แต่เรายังจะไม่เอามารีวิวนะ เอาสกุชชี่นี้ก่อน นี่ค่ะ ค่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปกับสกุชชี่โฮมเมดแบบนี้สกุชชี่โฮมเมดกับสกุชชี่ไม่แท้ แต่สกุชชี่แท้จะมารีวิวล็อตหน้านะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย